สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่ง คือหน่วยงานในกำกับของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ทำหน้าที่ส่งเสริมและพัฒนาภายใต้การนำของนายปรัชญา ดิลกสัตยา เป็นผู้อำนวยการสำนักงาน มีบุคลากรประกอบด้วย ข้าราชการ สี่สิบสาม คน ลูกจ้างประจำ สอง คน พนักงานราชการ สิบเก้า คน และพนักงานจ้างเหมา สอง คน โครงสร้างการบริหารแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงานวิชาการ หนึ่ง ฝ่ายบริหารทั่วไป และ สี่ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ พื้นที่เขตรับผิดชอบจำนวน ยี่สิบหก เขต และมีจำนวนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในความรับผิดชอบทุกสถานะจำนวน สามร้อยสามสิบสาม แห่ง ประกอบด้วย สหกรณ์การเกษตร ห้า แห่ง สหกรณ์ประมง หนึ่ง แห่ง สหกรณ์ร้านค้า แปด แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แห่ง สหกรณ์บริการ เจ็ดสิบห้า แห่ง สหกรณ์เครดิตยูเนียน สิบสอง แห่ง กลุ่มเกษตรกร สอง แห่ง สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสถานะชำระบัญชี หกสิบเจ็ด แห่ง สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่ง มีภารกิจในการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยมีเป้าหมาย คือ หนึ่ง ส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีการบริหารจัดการที่ดี สอง ส่งเสริมและสนับสนุนเครือข่ายพันธมิตรเพื่อการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม ส่งเสริมและสนับสนุนให้ใช้แนวทางของระบบสหกรณ์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีส่วนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาสังคม ผลการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พ ศ สองห้าหกห้า ในรอบ สิบ เดือน ระหว่างเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงกรกฎาคม สองห้าหกห้า สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่ง ได้รับอนุมัติแผนงานและโครงการจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ สี่ แผนงาน ดังนี้ แผนงานที่ หนึ่ง แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทุกประเภท ส่งเสริมเผยแพร่และให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ของสหกรณ์ หลักการและวิธีการสหกรณ์ให้แก่บุคลากรสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง กำกับ ดูแล ตรวจสอบ และคุ้มครองระบบสหกรณ์ ให้สหกรณ์ดำเนินกิจการให้เป็นไปตามข้อบังคับ ระเบียบ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงข้อสังเกตของผู้สอบบัญชี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง รักษาสถานภาพสหกรณ์ที่ไม่มีข้อบกพร่อง ผลักดันสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง ให้ได้รับการแก้ไขแล้วเสร็จสมบูรณ์ ผลการจัดชั้นระดับสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า รอบ หก เดือน สหกรณ์ชั้นที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง สหกรณ์ชั้นที่ สอง หนึ่งร้อยสิบเก้า แห่ง สหกรณ์ชั้นที่ สาม สิบ แห่ง สหกรณ์ชั้นที่ สี่ ห้าสิบห้า แห่ง สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ระหว่างชำระบัญชี ทั้งหมด หกสิบเจ็ด แห่ง สามารถถอนชื่อได้จำนวน หก แห่ง แผนงานที่ สอง แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม การส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แนะนำ ส่งเสริม สนับสนุน โครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ในโรงเรียนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อการเรียนรู้ของนักเรียนในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ พร้อมในเรื่องของการจัดการการเรียนรู้ กระบวนการบริหารจัดการ ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของนักเรียน โดยใช้ระบบสหกรณ์เป็นแกนกลาง ในการเชื่อมโยงแต่ละกิจกรรมของนักเรียน ซึ่งกิจกรรมสหกรณ์จะเป็นสื่อในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการสหกรณ์มากยิ่งขึ้น คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ การจัดตั้งคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถทำให้การบริหารการจัดการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรแก่เกษตรกรระดับรากหญ้าบรรลุผลสำเร็จ เนื่องจากเป็นช่องทางที่สามารถให้บริการตรงตามความต้องการและทันต่อเหตุการณ์ การดำเนินงานคลินิกเกษตรเป็นการบูรณาการวิชาการแต่ละสาขาทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง พัฒนาที่ดิน เป็นต้น โดยใช้การเคลื่อนที่เข้าไปหาเกษตรกร สร้างแรงดึงดูดใจและกระตุ้นให้เกษตรกรตื่นตัว ยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาของเกษตรกร แผนงานที่ สาม แผนงานบูรณาการ พัฒนา และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่ง ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร ภายใต้แผนงานบูรณาการ พัฒนา และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ประจำปีงบประมาณ พอศ สอง ห้าหกห้า ในการพัฒนากลไกการตลาดเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ วางระบบบริหารจัดการผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัด กลุ่มเป้าหมาย คือเกษตรกรสมาชิกกลุ่มอาชีพผู้ปลูกดอกจำปี สังกัดสหกรณ์การเกษตรหนองแขมบางขุนเทียนจำกัด โครงการประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายและพัฒนาธุรกิจร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ สองห้าหกห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงสินค้าระหว่างกัน และยังเป็นการพัฒนาร้านสหกรณ์ในรูปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการตลาดของเกษตรกร ให้เกษตรกรมีการวางแผนการผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด มุ่งสู่การเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตร พัฒนาตลาดเกษตรกรให้เกิดอัตลักษณ์และเป็นแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรหลักของเกษตรกรในพื้นที่ แผนงานที่สี่ แผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร เพื่อสนับสนุนให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพการเกษตร ได้เข้าถึงความรู้ด้านการผลิต สามารถสร้างอาชีพการเกษตรอย่างยั่งยืน ให้เกิดความมั่นคงในการประกอบอาชีพการเกษตร โดยการสนับสนุนให้ลูกหลานสมาชิกสหกรณ์ หรือบุคคลทั่วไปที่จากบ้านไปประกอบอาชีพในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัด กลับมาทำการเกษตรที่บ้านเกิด โดยการส่งเสริมและแนะนำ บูรณาการให้เกษตรกรเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์ในท้องถิ่น สนับสนุนการรวมกลุ่มการผลิต ตลอดจนการจัดหาตลาดรองรับ หาแนวทางในการสนับสนุนให้สหกรณ์การเกษตรมีความเข้มแข็ง ให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหลานสมาชิก หรือบุคคลทั่วไปที่ต้องการกลับมาพัฒนาถิ่นกำเนิด
วีอาร์โฮป เราคือความหวังของเกษตรกร